มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าเขาก็ว่าสบายดีสู่คนพอก็ปล่อยแล้วลิงเล็กวันนี้ลิงสิพามากินนี่พี่น้องแกงเห็ดแกงเห็ดใส่หน่อไม้ก็มีเห็ดหูหนูดำมีชะอมมีมีบวบนี่ตำกล้วยตำกล้วยมีข้าวเหนียวสองห่อห่อละห้าบาท หิวหิวหิวก็เลยซื้อซองห่อไว้มีบักกะทินบักกะทินริมรั้วริมคลองก็สร้างมันว่าไม่ได้ครับพี่น้องไผบ่ทันได้กินมาจวดจาดน้ำเล็กๆเด้อก่อนเดินเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเด้อครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ายินดีต้อนรับลงมือได้ใส่มือคือเก่าว่าคำแรกแหกมันอืมอืมอืมกระทาปลาเลือกอือหือข้าวเหนียวห่อหาบาทน้อยเดียวเครือเครืออืมตำกล้วยพี่น้องอืมตำกล้วยท่านี่เรื่องหิวเขาเรื่องไปซื้อซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> ตำกล้วยก็ซื้อแกงหน่อไม้ก็ซื้อมักม่วงมักซิดาซื้อหมด <laughs> ตื่นนอนมาหิวข้าวอื้อหืออืม ตำกล้วยกับผักนางเลิศว่าติ เอิ้นสุภาพนางผักนางเลิศ ซิว ลิงเล็กนอนดึกทุกมื้อ ตีหนึ่ง กว่าสิไปส่งหลังคาหมู่เพื่อนแล้วกว่าสิได้ตอบคอมเมนต์กว่าสิได้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <laughs> อยู่ อยู่กับโทรศัพท์จนปวดมือเหนียว หมู่เพื่อนก็หลาย ไปบ่ทั่วถึงเลย ลิงเล็กยังบ่ทันได้ไปส่งหลังคาให้ผู้ใดก็อย่าเผาหายเด้อครับใจเย็นๆรอจะได้ก็ไปแน่นอน สาแต่ไปซั่ว เพราะว่า ชั่วโมงหนึ่งลิงเล็กไปส่งได้แค่สามคนใช่ไหม บัดนี้หมู่เพื่อนมันก็หลาย ลิงเล็กกำลังไล่ทยอยทยอย ไปชั่วโมงละสามคนสามคนจะสิได้นอน ตื่นมาก็ตาบวมตาดำ กินสตอ สตอหน่อย มาเด้อพี่น้องได้ยังกินเอิ้นเบิดสุขุสุคนมัดรวม หอนนะเลย น้ำแข็งมันหอนมันลวกปาก เสียงรถก็ดังๆ ตำกล้วยกับผักนางเลิศเข้ากัน กินทั้งแกงน่อไม้กินทั้ง กินทั้งแกงเห็ดกินทั้งแกงน่อไม้กินทั้งตำกล้วย หิวข้าวเลยค่ะกินทุกอย่าง นอนแต่เมื่อคืนเพิ่งตื่นเนาะ ถ้าวันหยุดลิงก็ตื่นเที่ยง ถ้านอนดึกแล้วตื่นเช้า เฮาก็เมื่อยแหละ มันต้องนอนดึกตื่นสวย <laughs> ไล่ไล่ชั่วโมงคืน ถ้านอนดึกตื่นเช้าก็บ่แม่นลิงเล็กแล้ว ถ้านอนดึกต้องตื่นสวยๆค่ะเออลิงเล็กนะตัวจริงผอมบ่แม่นตัวปลอม เผ็ดเลย ที่ของแห้งๆซื้อทุกอย่างไปขวางหน้า บวบได้เนี่ยบวบ มันสั้นๆว่าบวบ ถ้าเอิ้นหมดน้ำคือบ้านลิงเล็กว่าหมากบวบ <laughs> มันตลกเอง ตำกล้วยตำกล้วย อืม อื้อหือ ตำกล้วยเพิ่นตำใส่หัวหอยเชอรี่ หัวหอยเชอรี่ กับมะเขือเหลืองกับมะเขือบ่เหลืองนี่ อืม คอเหลืองๆแดงๆเข้า อิ่มเลยได้ผสมอยาก อิ่มแล้วก็สิลาลงได้บัดนี้ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เป็นกำลังใจเล็กๆนะเด้อครับคลิปหน้ามื้อหน้าพอกับพอกันใหม่เนาะครับ เพื่อนคนใดที่ลิงเล็กยังไปหาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็อย่าหายอย่าเครียดอย่าหายอย่าเครียดอย่าคมอย่าจมให้ลิงเล็กลิงเล็กทยอยทยอยไปไป ไปทุกคนแน่นอนครับ บ๊ายบาย